ทีม Travel ครับวันนี้เราพาไปที่เกาะล้านเช่นเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราไปที่ Sea Dear ครับ เราไปที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับหาดหน้าบ้านนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับจะมีบริเวณให้นั่งทานนะครับ สามารถมาเลือกได้นะครับ จะนั่งโต๊ะไหนก็ได้ เป็นบริการของทาง รีสอร์ท Sea Dear นี่เองนะครับ และก็แถมรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับ ไปเที่ยวรอบเกาะได้เลย
เข้าห้องได้เลยครับ
นะครับ
ไปห้องกันครับผม ปิ้ว เรา มารีวิวห้องพักที่ Sea Dear นะครับ อันนี้ครับ โอ้โห ด้านหน้า ไปดูด้านหน้าก่อนละครับ เราไปดูกันนะครับ อันนี้จะอยู่ตรงข้ามกับบาร์เลยครับ ห้องนี้เลย ห้องอะไรครับ ห้องหมายเลขสิบสองนะครับ สิบสอง เป็นห้องพักราคา ไม่แพง
ก็พันกว่าบาทนะครับ แล้วเราก็มาที่ Fat Submarine ครับ ก็อยู่ติดกับ เอ่อ ลานตลาดนัด หาดหน้าบ้านเลยนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่หลายคนจะมานั่งพักรอในช่วงเที่ยงๆนะครับ แต่วันนั้นเราไปช่วง บ่ายๆครับ ก็สบายๆครับ มีมุมให้เราสามารถเลือกได้เยอะเลยครับ เพราะว่าทุกคนกลับฝั่งไปหมดแล้ว ที่นี่นะครับที่ผมติดใจก็คือโรตีนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นบริเวณในร้านนะครับ จะมีบริเวณด้านนอกด้านใน แล้วก็ชั้นบนชั้นล่างนะครับ นี่คือโรตีที่ผมพูดถึงนะครับ <laughs> เฮ้ย ดูสิครับมาพร้อมกับหอยด้วย นี่ก็คือบรรดาเค้กที่อยู่ในตู้นะครับ อืม ตัวอะไรเนี่ย ครับผม ที่เห็นด้านนอกนั้นก็คือ ตลาด หน้าวัดนะครับ อยู่ใกล้ๆกับติดกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆครับ นี่นะครับ โอ้โห หมึกช็อต หมึกสาย ปลา อื้อหือ นานาชนิดครับ มีให้เลือกครับผม
กระจกไม่ใส ไม่ใช่ <laughs> อุ๊ย แล้วอย่างเงี้ยเป็นตัวไงครับ อืม อันนี้เป็นซาซิมิใช่ไหมครับ แล้วสายอะครับ อ๋อ หอยก็มี โทษนะครับ
บริเวณที่ถัดจากข้าวผัดปูนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารทะเลสดครับ ซึ่งในตุ่มนี้นะครับจะเป็นกุ้งสดครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นพวกอาหารที่เป็นอาหารทะเลนอกแล้วนะครับ ถ้าเวลาเราสั่งก็จะต้องรอนะครับในการทำด้านหลังนะครับ ซึ่งหลายร้านก็ทำฟรีครับผม อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ใครแพ้กุ้งกินหอยครับ ใครแพ้หอยกินปูครับ ใครแพ้ปูกินปลาหมึกครับผม <laughs> แล้วเราก็สั่งมากินนะครับ ในที่บอกว่าที่ Sea Deer เนี่ยเขามีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ มีโอ้สิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ จานชามก็มีนะครับ เราก็แค่ซื้อมาแล้วก็มาใส่จานชามของทาง Sea Deer นะครับ มีคนล้างให้ด้วยครับ แค่เราไปเก็บคืนที่เดิม นี่นะครับ อยากกินอะไรก็ซื้อมาเลยครับ วันนี้เป็นวันที่เราแบบเรียกว่าช้อปปิ้งตลาดนัดครับ แต่เมนูนี่อื้อหือเหมือนจัดมาเลยครับ จัดมาจากร้านซีฟู้ดนะครับ จริงๆบริเวณเกาะเนี่ยเขามีแบบบุฟเฟ่ซีฟู้ดหลายร้านนะครับ แต่เราก็เลือกที่จะมากินนะครับ ดูสิครับ แป๊บเดียวครับ เช้าแล้วครับ เสียงคลื่นซัดนะครับ อื้อหือ น้ำขึ้นด้วยนะครับ ที่นี่เขามีเก็บอะไรไว้ด้วยนะครับ <laughs> เหมือนมีกระชังอยู่ใต้ ใต้ตรงนี้แหละครับ ที่เรายืนอยู่ เนี่ยครับ เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ชอบบรรยากาศแสงแดดแล้วก็สายลมแล้วก็คลื่นที่ไกวไปไกวมานะครับ อันนี้เป็นอาหารเช้าครับผม อาหารเช้าเราก็สามารถที่จะมาตักได้เลยนะครับ มาชงได้เลย มีอุปกรณ์ให้เรียบเรียบร้อยนะครับ ขนมปังมีให้เลือกครับผม อันนี้ก็เป็นเหมือนกับรีสอร์ทแบบเรียกว่ามีเป็นรีสอร์ทเล็กๆนะครับ แต่ว่ามีความแบบเอาใจใส่ดูแลแขกนะครับที่มาพัก นี่ครับปลาเก๋าครับ ปลาเก๋า ปลาเก๋าเป็นๆนะครับเนี่ย อื้อหือไม่รู้ดวงอาทิตย์จะกลมไปถึงไหนนะครับ คือเป็นรีสอร์ทที่สามารถมาแบบนั่งชิลติดริมทะเลได้เลยนะครับ แล้วก็มีความแบบความหน้ากว้างนะครับ หรือว่าจะมานั่งเป็นแบบแนวบาร์ในช่วงแบบเช้าๆก็ได้นะครับ แบบขอให้ร่มนิดนึงนะครับ รับวิตามินดีนะฮะ วิตามินดี <laughs> ป้องกันดีนะครับ แล้วก็ถึงเวลากลับครับผม เราก็มีรถนะครับ โอ้โห เรียกว่ารถเปิดประทุนนะฮะ เปิดประทุนสี่ด้านเลยครับผม อ่ะ แล้วก็พี่เขาก็ขับไปส่งนะครับ ขับไปส่งนะครับ คือมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงนี้นะครับ มาเลยครับ หลังจากเราเที่ยวจังอิ่มหนำแล้วนะครับ ไปมาหลายคาเฟ่ ไปมาหลายโรงแรมครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วครับ กลับไปทำงานต่อนะฮะ กลับไปทำงานต่อ ตรงเดียวแล้วครับ ตรงเดียว คาเฟ่ที่นี่ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นลักษณะการแนะนำอาหารแล้วก็คาเฟ่ครับ แล้วเราก็มารับรถนะครับ ทีม travel นะครับอย่าลืมนะครับ ช่วยกระทืบไลค์ไม่ใช่ครับกดก็พอครับผม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อช่องของเราจะได้ทำอะไรออกมาแบบมากมาย <laughs> ผมก็เสียงหัวร้อนนะครับนะถึงเวลาแล้วอ่ะมา ออกมาเดี๋ยวนี้ แล้วเราค่อยมาทะเลกันต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับเที่ยวทริป